ไม่พูด คุณอยู่ในเดิม ไอ้นี่ Toilet Tower Defense
นี่ไงกูด่ายับเลย
ก็อยู่กับ map ดี map แสนที่ท่านผู้ชมไม่เคยมานะ ก็ผมคนเดิม ติดติดเกม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย วันนี้ ผมก็เล่นนะนะ แต่เอ้ยมันมีอีกช่องหนึ่งอะอยากรู้จังเลยในกระเป๋าผมมีตัวกาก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 ทั้งนั้นเลย เงินผมก็น้อยนิด วันนี้ผมก็จะมาเก็บตังค์ซื้อ Titan TV Man เวอร์ชั่นอัปเกรด เรียบร้อย เรียบร้อยโดนยุง
ไม่มีเสียง
ยุงกัด
เราหาย โอ้ยแหลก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 เฮ้ยพูด
โอ้ยโอ้ยแหลก ไหนดูซิมีสิมีเอ็งใครเนี่ยอ๋อเขาลงอะไรก็ไม่รู้ จะลง Green Laser นี่ไง Green Laser
ไปแล้วไม่อยากอยู่กับอีกอ้วนนี่
Squid Cave Squid Wave ดีกว่า Green Laser ที่มาเล่นไหมแบบนี้ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนไม่จะมาเล่นนี่ว้ายเงินเหลือนิดเดียว โอ้ย พี่อ่อนเกินไปพี่จะมาเล่นอย่างนี้ไม่ได้ พี่อ่อนมากๆเลยพี่จาก Squid Wave อะจาก Squid ไม่ได้อะ Squid Wave จะดีสุด โอ้ยเลื่อนกล้องบ่ได้ โอเค เลื่อนกล้องมาไว้นี่ จะได้ง่ายต่อการถ่ายคลิป ตื่นตื่น Green Laser โอเค อัปเกรดแล้วที่ผมเอา Green Laser มาเพราะว่ามันอัปเกรดง่ายแล้วก็แรง ยิงเร็วด้วย คือเพื่อนเองจะทำอย่างนี้ <laughs> เองจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ป้องกันได้แค่ชั่วคราวเนี่ยสุดท้ายมันก็มาเยอะกันแล้วก็ตายกันหมดเลยเงินไม่พอ ไม่มีเงินจะอัปเกรดไม่ Skibidi เวอร์ชันนี้จะเป็นกล่อง ก็ Green Laser ก็ไม่ได้ป้องกันอะไรขนาดนั้น Green Laser มันอ่อนมากเลย ท่านผู้ชมผมว่าอัพกรีนเลเซอร์ครบแล้ว เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งออกมา คือจะลงแต่ตัวพวกนี้นะ เนี่ยบอกแล้วมันกันได้แค่ชั่วคราวเนี่ยสุดท้ายมันก็หลุด ไม่มีเงินเนี่ยตัวละ100ยิงไกล Camerawoman ยิงไกล ไกลซะด้วย เงินอัปเกรดนี่ เงินอัปเกรดทีนึงคือกะเอาจนเลยอะตัวเนี้ย เอาจนเลยอะกะทีนึงอะ โหการอัปเกรดของมันช่างร้ายแรงเหลือเกิน แปลงร่าง อุ้ยมันมาอีกแล้ว อันนี้เป็นจีเหลี่ยมทอยเลต เหลี่ยมเตอะหน้าตาไม่เหลี่ยมเลย หน้าตากลมๆ โอเคก็ การอัพเลเวลของพวกเขาช่างอ่อนจริงๆไม่มีคิริโตะล่างนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงกระบองนี่มา รัวๆเงินขึ้นรัวๆ นี่เอาเงินไปอัปเกรดด้านหน้าดีกว่าไหม นี่ใช้ตัวฟาร์มตังก็ได้ อีกตัวฟาร์มตังแหละ อุ้ยที่เจอเสือดำใน Survival ครับ นี่ ใช้เงินอัปเกรดคือกะทีเดียวเอาจนมาพอกัน ไหนดูซิมันปีนได้ไหม เอ้ยปีนได้ ข้างบนมีเพลง ใช่ข้างบนมีเพลง เมื่อไหร่ดอมดอมเย่เย่บิดีบิดีดอมดีบเยียบจะออกมา เดี๋ยวจะอัปเกรดแขนข้างเดียว แขน อุ้ย ที่ส่ง cameraman ไป ตีกับเขา เหรอเนี่ย ไปเองอัปเกรด ดูเงิน อิ่ว3 ล้าน นี่ตัวอะไรเนี่ย มีบ้องด้วย ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวตายซะด้วย ต้องตัดไตขายข้างหนึ่ง เราถึงจะสามารถลงตัวนี้ได้ ต้องตัดไตขายข้างหนึ่ง โอ้ Skibidi Dom Dom อุ้ย Skibidi อีกตัวหนึ่ง ไป ขออนุญาตเบาเสียงนะท่านผู้ชมเนื่องจากเสียงมันดังไป หูแตก <laughs> นี่ไง มีสองแขนแล้ว เงินได้มากขึ้น เว้ยลงได้แค่20ตัวเองลงได้แค่10ตัวตอนนี้มีอยู่10ตัวตันอยู่ที่20คน ใช่แต่ตอนนี้ก็จะค่อยๆลาง ไททันกาเมล่าแมน โอ้โห spider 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 ตัวเอ ผมก็ไม่คิดว่าแนวทัพนี้จะไหวหรือเปล่า รู้จัก G-Man มาทีนึงก็ไม่น่าไหว ฮะจบเกมแล้วเหรอ มา เอาตังค์ไปซื้อตัวละครกันดีกว่า ก็จะอยู่ในแมป A แมปอะไร ก็ต่อกันเลยนะท่านผู้ชม วันนี้ ช่องผมจะไม่ใช่ช่องสายเติมเหมือนพี่แตง for watching แต่ช่องผมก็ สนุก แค่ท่านผู้ชมบางท่าน ใช่ ท่านผู้ชมบางท่าน ที่คิดว่าช่องผมสนุกโอ้ยร้านค้า เอว โอ้ย โอ้ย เจ็บใจนัก ข้าเจ็บใจนักหนึ่งกล่อง ห้ากล่อง เอาจริงดิยังไม่มีตัวอื่นหน่อยเหรอ 10กล่อง ไม่น่าไหวไม่น่าไหวถ้าเติมเยอะขนาดนี้10ตัว พี่ว่าไม่มีมันเกี่ยวอะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ย ดูหน่อย ว่าผมได้ไหม ร้านค้าไหนตัวละครนั้น มั่นอยู่เลย ก็เพียงแค่นี้เนี่ย อาจจะจบเลยก็ได้นะท่านผู้ชม มันอยู่ไหน ใช่มันไม่มีท่านผู้ชมผมยังไม่เข้าใจเลย นะท่านผู้ชม ผมไม่เข้าใจกับมัน ยังไม่เข้าใจกับมันเลยท่านผู้ชม ยังสงสัยอยู่เลย อ๋อ มันคืออะไรนี่ ต้องซื้อตัวละครใหม่บ้างแล้ว มีเหลือแค่ 2 ล้านเอง อยากซื้อไททันทีวีแมน แต่ซื้อบ่ได้ บ่ได้ ก็มีแค่นี้แหละ หมดเนื้อหมดตัว ที่สุ่มของมันอยู่ไหน อยากสุ่มของ สุ่มของหลายๆ เด้อ นี่ก็จะเป็นเงินเหรอ ครับ อยู่ไหน กล่องอยู่ไหน การสุ่มของ นี่หรือเปล่า นี่ 150 จัดไป ได้เงิน เอามาทำไม โอ้โห อันนี้ต้องใช้ถึง 1,000 เลยเหรอ ถึงจะได้สควิดเกม 4 5 6 อือหือ แพงมากเลยท่านผู้ชม แล้วก็จะมาเล่นระดับยากสุด เอ๊ะ ต้องเป็นระดับสองคนเท่านั้น ถ้าเขาก็จะไม่เล่นก็แล้วแต่ คลิปหน้าผมอาจจะเล่น Daddy World ไม่ก็เล่นไม่ได้เพราะเครื่องแหลก แล้วก็ถ่ายคลิปไม่ได้ด้วย มาเล่นได้แต่ถ่ายคลิปไม่ได้นะท่านผู้ชม ก็ถ้าเกิดคลิปตัดเมื่อไหร่ก็แปลว่าผม มันน่าจะตันได้แค่นั้นแหละ คลิปมันก็คงแบบเมมเต็มอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม คลิปผมก็มีสิทธิ์ตัดได้ กว่าจะเข้าได้ทีนึง ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเหรอ นี่เขาตัดไปตอนที่เข้าเสร็จเลยนะ โอเคนะ ก็เข้าเสร็จแล้ว ก็คืออะไรเนี่ย What are you doing? Bang bang bang. เรียบร้อย เพื่อนผมเล่น Survival Craft แล้วก็โดนหมีในป่าฆ่าตาย โจโฉโดนหมีลากไปกินเลย บ้า กะปิบาร่า อุ้ย น่ารัก แต่หน้าตาอย่างดุเลย จะคือเวฟ เอาเงินมา ข้าไม่มีเงิน โอเค เงินเราก็ไม่พอในการอัปเกรดตัวละคร ยิงมัน เออ ยิงทีละนัด แปลงร่าง เต้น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  มาก็ต่อกันกับตัวอะไรก็ไม่รู้ กรีนเลเซอร์ อิวอิวอิว ยิงทีน้อยมากเลย ก็คลิปหน้าอาจจะลง Dandy World ไม่ก็ไม่ลงนะ เพราะว่าแหลก จริงๆ ผมพยายามจะลงหลายคลิปมากเลย แต่มันไอ้นี่ มันลงไม่ได้ เพราะว่ามันแหลก ทำให้คลิปมันพัง ผมก็เลยลงไม่ได้เยอะ ไม่แน่ผมอาจจะตายก็ได้นะ เกมด่านนี้มันยากซะด้วย จะคลิปเวฟ เรียบร้อย เออ เวลตัน อุ้ย เท้า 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 เท้ามันอยู่บนหน้าเลย